กันหน่อยนะคะ อย่างที่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เราเปิดรายการมาเนี่ยเราก็จะบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณของราคาทองคำนะคะจะถอยลงไปลึกๆเนี่ยก็ดูเหมือนกับจริงๆมีปัจจัยนะแต่ว่าเหมือนได้มีการยกระดับเรื่องของแนวรับมาแล้วนะคะแต่จะขึ้นไปได้ไกลหรือเปล่าสัปดาห์นี้ก็เริ่มมีข่าวที่หนุนราคาทองคำได้บ้างเหมือนกันเดี๋ยวจะมาคุยกันไปดูราคาทองวันนี้นะคะจากสมาคมค้าทองกันก่อนนะคะบ้านเราเนี่ยวันนี้บวกไปห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะคะก็ราคาขายสำหรับทองคำแท่ง สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะทองรูปพรรณราคาขาย สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทหกสิบสี่ สตางค์ Gold Spot ล่าสุดอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะแล้วก็เงินบาทนะคะอยู่ที่ สามสิบ บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะราคาทองเริ่มมีข่าวหนุนบ้างเหมือนที่บอกไปต้นรายการนะคะเรื่องของภาษีที่โจไบเดนเตรียมจะขึ้นนะคะท่าทีจากเฟดตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเมื่อคืนก็ไม่ค่อยดีด้วยคุยกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะอยู่ในสายกับเราตอนนี้สวัสดีค่ะคุณวรุตคะ
ครับสวัสดีครับคุณอังคณาครับ
สวัสดีค่ะมีข่าวมาหนุนราคาทองคำส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวไม่ดีนะคะเช่นโจไบเดนเตรียมขึ้นภาษีนะคะตัวเลขค้าปลีกในสหรัฐเมื่อคืนออกมาไม่ดีติดลบนะคะมันทำให้ทอง rebound ขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ได้นิดหน่อยเท่านั้นเองทำไมถึงไม่ไปไกลกว่านี้อ่ะวิเคราะห์ยังไงบ้างค่ะ
ครับ ครับ ในระยะสั้นเนี่ยนักลงทุนยังจับตาในส่วนของผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในค่ำคืนนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากคุณไบเดนเองมีการออกในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐตามคำขอของประธานเฟด ไปแล้วนะครับคาดการณ์ว่าคุณโจโรมพาเวลซึ่งเป็นประธานเฟดเนี่ยอาจจะมีการออกมาปรับประมาณการหรือคาดการณ์ต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ
ค่ะ อือฮึ
ในปีนี้แล้วก็ปีถัดไป
ค่ะ
น่าจะมีสัญญาณแล้วก็ทิศทางสดใสอย่างต่อเนื่องนะครับมุมมองดังกล่าวของประธานเฟดทำให้หลายคนกังวลครับว่าถ้าเฟดเองมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจของสหรัฐค่อนข้างมากก็อาจจะทำให้ตลาดตีความหรือคาดการณ์ต่อการชะลอการ ถอน อาจจะชะลอในส่วนของการอัดฉีดหรือเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
วงเงิน คิว อี อาจจะถูกบั่นทอนลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่อยู่ในระดับต่ำอาจจะมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ครับ
อือฮะ ค่ะ
แนวโน้มดังกล่าวก็เลยยังคงเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยรอดูในส่วนของความชัดเจนนะครับแล้วก็รอดูในส่วนของการประเมินทิศทางเศรษฐกิจจากทางประธานเฟดว่าจะมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็มีการออกการคาดการณ์นะครับในหลายสำนักเลยว่าเฟดอาจจะประเมินเศรษฐกิจสหรัฐ
ค่ะ อือฮึ
แข็งแกร่งและก็เติบโตมากที่สุดในรอบทศวรรษเลยนะครับมุมมองดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังทำให้ราคาทองคำยังไม่กล้าที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปไกลมากนักครับ
อืม ค่ะเออก็คือต้องรอพรุ่งนี้เช้าเราคงจะได้รู้ผลกันคือถ้าเกิดว่า จี ดี พี ออกมาดี แล้วมุมมองคือจะอาจจะลดวงเงิน คิว อี อาจจะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคต อันนี้ทองเองน่าจะได้อานิสงส์ในเชิงลบใช่ไหมคะ
ใช่ครับทองน่าจะถูกกดดันให้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงนะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนหน้านี้เองเฟดมีการคาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีการขยายตัว เอ่ออยู่ในระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสี่ หรือปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องดูครับว่าการปรับประมาณการเศรษฐกิจ
อือฮึ
จะปรับบวกมากน้อยแค่ไหน ถ้าบวกไม่มากเนี่ยเราก็มองว่าทองอาจจะย่อไม่เยอะนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้น แต่ว่าถ้าเฟดมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัวมากๆเนี่ย
ค่ะ
ทองก็มีโอกาสอ่อนหรือย่อได้เหมือนกันครับ
อ่าเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวที่ YLG ประเมินนะคะ กรอบแนวรับแนวต้านของราคาทองคำในช่วงที่รอเฟดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับระยะสั้นเลยนะครับเรายังแนะนำว่า ทองคำยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อในช่วงสั้นแต่ว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะยังไม่ไกลนะครับ เอ่อ YLG ยังแนะนำให้รอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างแล้วค่อยทำการเข้าซื้อ
ค่ะ
ก็จะมีแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ถ้าราคาไม่หลุดโซนดังกล่าวนะครับเรายังมองว่าราคาในระยะสั้นน่าจะยังคงรักษาแนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกไว้ได้
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นการขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านได้ก็จะขึ้นไปชนระดับสูงสุดของเดือนมีนาคมบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า
อืม
แต่ว่าถ้านักลงทุนที่ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนัก แล้วก็ก่อนที่จะทราบผลการประชุมของเฟด
ค่ะ ค่ะ
เรายังแนะนำว่าแบ่งขายบางส่วนก็ได้ครับ
ค่ะ
ก็เป็นการลดความเสี่ยงแล้วกลับมาถือเงินสด แต่ว่าถ้าผลการประชุมของเฟด
อือฮึ
ไม่ได้กดดันทองคำมากนัก
ค่ะ
ก็น่าจะหาจังหวะในส่วนของการเข้าซื้อหรือเข้าถือทองคำต่อหรือว่าถ้าราคาทองคำผ่านกรอบ
อ่า
หรือชแนลที่เป็นทิศทางขาลง
ค่ะ
ในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้มั่นคงนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถถือทองคำต่อและก็แนวโน้มและโมเมนตัมของทองคำน่าจะเป็นบวกมากยิ่งขึ้นครับ
อือฮะ ค่ะทีนี้อย่างที่ที่ตลาดคาดการณ์ตอนนี้เนี่ยคือประเมินว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาน่าจะมีการปรับเพิ่มการคาดการณ์คือมองว่าส่วนใหญ่จะมองว่าดีนะคะแต่ถ้าเกิดตรงกันข้ามล่ะคะถ้าเกิดตัวเลขที่ออกมาประเมินออกมาแล้วอ้าวเศรษฐกิจ ถูกปรับลงนะคะหรือว่าไม่ได้ดีอย่างที่คาดอันนี้ทองจะวิ่งไปได้ทะลุผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ไปไกลไหมคะ
ครับ ทั้งนี้เนี่ยเรายังมองนะครับว่าทองคำอาจจะมีสัญญาณแล้วก็โมเมนตัมที่ที่เป็นบวกได้ค่อนข้างมากทีเดียวครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าในส่วนของการผ่านระดับ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
ก็มีลุ้นที่จะขึ้นไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า
อือหือ
แล้วก็ขึ้นไปใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านระดับถัดไป
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของทองคำในช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวสอดคล้องกับหลายๆสินทรัพย์เพราะว่ามีในส่วนของเม็ดเงินหรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
จากทางกระทรวงการคลังจากทางเฟดเข้ามานะครับ อาจจะต้องดูในส่วนของการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐหรือตัวบิตคอยน์
ค่ะ อือฮึ
ถ้าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยขึ้นพร้อมกันหมดกับทองคำทองคำอาจจะขึ้นได้ไม่ไกล
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหุ้นลงบิตคอยน์ลง
อ๋อ
เราก็มองว่าเม็ดเงินจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะหนุนให้ทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไกลเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม นะคะ ขาของ Futures ล่ะคะ คุณวรุตคะ แนะนำยังไงดีคะ ในช่วงที่รอผลการประชุมเฟดเนี่ยค่ะ
ครับสำหรับในส่วนของตัว ฝั่ง Futures นะครับ ตัว จี โอ เอช สองหนึ่ง นะครับ เรายังแนะนำว่าเป็นลักษณะของการเปิด
ค่ะ
long position นะครับ ก็มีพรีเมียมหรือส่วนต่างจากตัว spot แค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณวรุตค่ะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ ก็เป็นการประเมินนะคะว่าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะออกมาเป็นอย่างไร และจะมีผลต่อราคาทองคำอย่างไร รวมถึงกลยุทธ์จะต้องเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะคะ คือตอนนี้ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่จะมองว่าเฟดนั้นน่าจะมีการปรับเพิ่มตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐในปีนี้นะคะ ซึ่งมองกันไว้ว่า สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต้องดูมุมมองของเขาหลังแถลงนะคะ ว่าเอ๊ะเขาจะปรับมุมมองดีขึ้นไหม ซึ่งถ้าดีขึ้นเนี่ยโอกาสจะกดดันราคาทองคำก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าออกมาแล้วตัวเลขเศรษฐกิจไม่ได้ดีอย่างที่ตลาดคาดหวังไว้ อันนี้อาจจะมีผลนะคะทำให้ราคาทองคำอาจจะบวกขึ้นไปได้